วันนี้มาส่ง Star พัน ดี เอ็กซ์ ครับผม อยู่ที่วาปีปทุมครับผม จังหวัดมหาสารคามครับผม นี่ก็ทดสอบกันเรียบร้อยแล้วครับผม ใครสนใจเครื่องฟางก็เข้ามารับชมนะครับผมได้ที่ ฟางทองแทรคเตอร์ครับผม มีด้วยกันทั้งหมด สาม สาขาครับผม สาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านอาคต ตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผม สาขาสองตั้งอยู่ที่ แยกบ้านไทยเจริญครับผมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมนะ พร้อมส่งทั่วประเทศครับผม สาขาสามอยู่ที่นางรองบุรีรัมย์ครับผม มีรับประกันให้หนึ่งปีเต็มครับผม เช็คพร้อมใช้ทุกคัน พร้อมส่งมอบครับผม ใครสนใจเข้ามาสอบถามมาได้ครับ วันนี้อยู่วาปีสารคามครับผม กำลังจะรถขึ้นครับผม ขอบคุณครับทุกท่าน